มันให้
ไงนี่ไงนี่ไงวงอยู่นี่ประตูอยู่นี่ครับ
อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว
ไม่มีกุญแจ
ผมมีกุญแจ
<laughs>
นี่
มันให้เข้าไปทำอะไรอ่ะ
บังเกอร์ลับ วี ไอพี เข้ามาดูศพผู้หญิงคนหนึ่ง
เด็ดลอกเลยนี่นี่ตัวผู้หญิงครับ
ไม่ใช่ห้อง ไม่ใช่คนนี้ นี่นี่คนนี้คนนี้ เห็นแล้ว
เต็ม
Complete กลับบ้านครับเอ่ยไปไปถนนครับ
รอผมด้วยครับ ผมต้องไปถนนครับ
อ้าว เราหลงแล้วเนี่ย ละหน่ายจริงๆ บังเกอร์เนี่ย เป็นคนกลัวที่แคบ
อืมแคบไม่กลัวกลัวบอทคมครับ <laughs>
<laughs>
บอทก็คมเกิน
เราอย่าไปกลัวเรื่องที่มันแน่ๆอยู่แล้ว
<laughs> ทำอะไรไม่ได้ครับอะตรงนี้
เดี๋ยว ตรงโน้นเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นแหละครับ ไปตรงท้ายรถกระบะ
ทำไมไม่นั่งฮอไป วิ่งวิ่งไปฟ็อกทอดสองคุณเอฟ
โอเคครับ
ถ้าถ้าตรงนั้นน่ะ แล้วแล้วแล้วผมจะเรียกไป Hotel สามให้ มันอยู่ใกล้ใกล้เลย
โอเคครับ
เราเราไปเราไปฮอดีกว่า นั่งฮอไปดีกว่าครับ
ได้ครับได้ครับ ได้เปิดแผนที่ด้วย
ได้